ห้า ความคุ้มค่าถ้าหากซื้อ Microsoft สามร้อยหกสิบห้า คู่กับ Apple Device ถ้าพูดถึงซอฟต์แวร์ที่ทุกคนคุ้นชิน แล้วก็ต้องมีในทุกเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราทุกคนก็คงจะไม่พ้นกับ Microsoft Office ซึ่งในปัจจุบันเขาได้มีการอัปเกรดให้เป็น Microsoft สามร้อยหกสิบห้า เป็นชุดโปรแกรม Microsoft Office แบบ Subscription ที่เป็นเหมือนกับการจ่ายรายปีเหมือนกับ YouTube Premium Netflix โดยข้อดีของการใช้ Microsoft สามร้อยหกสิบห้า คือราคาค่อนข้างถูกกว่า และสำหรับ Mac User ที่มีการใช้ระบบปฏิบัติการ macOS iPadOS iOS ก็สามารถใช้งานได้แบบไร้รอยต่อ ซึ่งคลิปนี้ก็จะบอก ห้า ความคุ้มค่า ถ้าหากซื้อ Microsoft สามร้อยหกสิบห้า คู่กับ Apple Device ที่ร้าน Studio เซเว่น ตอนนี้จะมีอะไรบ้างไปดูกัน ความคุ้มค่าที่ หนึ่ง โปรแกรมอัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุดอยู่เสมอ นอกจาก Microsoft สามร้อยหกสิบห้า จะสามารถใช้งานบน Apple Device ได้ทุกอุปกรณ์แล้ว โปรแกรมที่ให้มาอย่าง Word Excel PowerPoint ก็ยังเป็นโปรแกรมแบบพรีเมียมที่มีการอัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุดอยู่ตลอดเวลา เหมือนกับการอัปเดตแอปพลิเคชันบน iPhone ที่มีการอัปเดตเป็นเวอร์ชันใหม่ๆอยู่เสมอทำให้เราสามารถใช้ฟีเจอร์แบบใหม่ๆ เทมเพลตแบบใหม่ๆ ที่มีการอัปเดตอยู่ตลอดเวลา โดยไม่ต้องกังวลว่าโปรแกรมจะล้าหลัง แถมยังมี เอ ไอ อัจฉริยะ ช่วยให้การทำงานของเราเจ๋งขึ้น น่าสนใจขึ้น ประหยัดเวลาการทำงานมากขึ้น เพราะฉะนั้นหากใครจะซื้อ MacBook หรือ iPad ในช่วงนี้ แนะนำให้ซื้อ Microsoft สามร้อยหกสิบห้า ไปด้วยเลย รับรองว่าตอบโจทย์การใช้งานในยุคสมัยนี้แน่นอน ความคุ้มค่าที่ สอง สามารถเปิดใช้งานโปรแกรมได้ทุกอุปกรณ์ทั้ง Mac และ Windows หลายๆคนอาจจะเข้าใจผิดว่าการที่เราซื้อ Microsoft สามร้อยหกสิบห้า มาใช้บน Mac จะไม่สามารถใช้งานร่วมกับระบบปฏิบัติการที่ใช้ Windows ได้ แต่จริงๆ แล้วเนี่ย Microsoft สามร้อยหกสิบห้า สามารถใช้งานได้ทุกอุปกรณ์เลย ไม่ว่าจะเป็นระบบปฏิบัติการ macOS iPadOS iOS Windows หรือแม้กระทั่ง Android ก็สามารถใช้งานร่วมกันได้ทั้งหมด ยกตัวอย่างเช่น เราซื้อ Microsoft สามร้อยหกสิบห้า มาใช้งานบน MacBook เราก็สามารถเปิดชุดโปรแกรม Microsoft สามร้อยหกสิบห้า บนแล็ปท็อปที่ใช้ระบบปฏิบัติการ Windows ได้อีกเครื่องเช่นกัน เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเลยค่ะว่าจะใช้งานร่วมกันไม่ได้ ความคุ้มค่าที่ สาม สามารถแชร์ไฟล์ให้เพื่อนแก้ไขไปพร้อมๆ กันได้แบบเรียลไทม์เชื่อว่าหลายๆ คนคงมีประสบการณ์ที่เวลาส่งไฟล์งาน Word Excel PowerPoint ไปให้เพื่อนแก้งานต่อ แล้วก็จะเกิดปัญหาพวกเทคเคลื่อนบ้างรูปไม่ตรงหน้าเลื่อนบ้าง เพราะเราใช้ระบบปฏิบัติการต่างกัน ทีนี้ก็จะต้องมานั่งจัดหน้าใหม่เสียเวลากันไปอีก แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ Microsoft สามร้อยหกสิบห้า ปัญหาพวกนี้จะหมดไปอย่างแน่นอน เพราะว่า Microsoft สามร้อยหกสิบห้า สามารถใช้งานได้ทุกเครื่องได้ทุกเวลาเลย อย่างถ้าเกิดสมมุติว่าเราใช้ Mac แล้วเพื่อนใช้ Windows อันนี้เนี่ยเราก็สามารถแชร์งานให้เพื่อนทำงานได้พร้อมกันได้แบบเรียลไทม์เลย โดยที่ไม่ต้องมานั่งเสียเวลาส่งงานกันไปส่งงานกันมาแล้วค่อยมานั่งเปิดแก้ ก็อย่างที่บอกไปค่ะว่า Microsoft สามร้อยหกสิบห้า เป็นชุดโปรแกรมบนคลาวด์ที่สามารถเปิดใช้งานได้ทุกอุปกรณ์ทุกที่ทุกเวลา ดังนั้น Microsoft สามร้อยหกสิบห้า ก็เหมาะสำหรับใครที่ต้อง work and learn from home ความคุ้มค่าที่ สี่ มี Cloud Storage หรือพื้นที่จัดเก็บข้อมูลบน Cloud ให้ใช้ฟรีๆหนึ่งเทราไบต์อันนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นสุดยอดความคุ้มค่าของ Microsoft สามร้อยหกสิบห้า เลย นอกจากที่เราจะได้ใช้ Microsoft Office แบบพรีเมียมเต็ม steam แล้วเนี่ย เรายังได้พื้นที่จัดเก็บข้อมูลบน Cloud ไปใช้ฟรีๆ ถึงหนึ่งเทราไบต์เลย เก็บได้ทั้งไฟล์งาน ไฟล์รูป ไฟล์วิดีโอ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยหากเราต้องการเก็บข้อมูลบน iCloud เป็นจำนวนมากๆ เราก็จะต้องแลกกับการจ่ายค่าเช่ารายปีแบบแพงๆ เผลอๆเนี่ยแพงกว่า Microsoft สามร้อยหกสิบห้า ซะอีก ยิ่งตอนนี้เนี่ยใครที่ชอบเก็บไฟล์รูปภาพไว้บน Google Photo เนี่ยเขาคิดค่าเก็บรูปภาพแล้วนะสำหรับใครที่คิดว่าจะซื้อพื้นที่บนคลาวด์แนะนำเลยค่ะ ให้พิจารณา Microsoft สามร้อยหกสิบห้า ดู เพราะว่าเราจะได้พื้นที่จัดเก็บข้อมูลบนคลาวด์ไปใช้ที่เรียกว่า OneDrive ฟรีๆหนึ่งเทราไบต์เลย ยังไงก็คุ้มค่ากว่าแน่นอน ความคุ้มค่าที่ ห้า มีโปรโมชั่นพิเศษเมื่อซื้อ Microsoft สามร้อยหกสิบห้า ที่ร้าน Studio เซเว่น Microsoft สามร้อยหกสิบห้า เขาจะมีอยู่ สอง ประเภท ก็จะมีทั้ง Microsoft สามร้อยหกสิบห้า แบบ Personal อันนี้เนี่ยจะเป็นแบบใช้คนเดียว กับอีกแบบหนึ่งที่เรียกว่า Microsoft สามร้อยหกสิบห้า แบบ Family อันนี้เนี่ยสามารถแชร์ได้ทั้งหมด หก User เลย ถ้าเกิดจะให้ใช้แบบคุ้มๆเลย ก็แนะนำให้ซื้อเป็น Microsoft สามร้อยหกสิบห้า แบบ Family ค่ะ คือเราสามารถแชร์ค่าสมาชิกกับเพื่อนๆได้อีก ห้า คน เหมือนที่เราแชร์ค่าสมาชิกบน Netflix ยังไงอย่างนั้นเลยอะค่ะ และที่สำคัญตอนนี้ใครที่จะซื้อ Microsoft สามร้อยหกสิบห้า ที่ร้าน Studio เซเว่น ตอนนี้เนี่ยเขามีโปรโมชั่นตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คือเพิ่มการใช้งานไปอีก สาม เดือน จากปกติที่เขาจะให้มาที่ สิบสอง เดือน อันนี้ให้เพิ่มไปเลยที่ สิบห้า เดือน และที่สำคัญพีคกว่านั้นเลย ถ้าเกิดใครซื้อพร้อมกับ Apple Device ลดเพิ่มอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เห็นไหมล่ะคะ คุ้มซะยิ่งกว่าคุ้มอีก และทั้งหมดนี้ก็เป็น ห้า ความคุ้มค่า เมื่อเราซื้อ Microsoft สามร้อยหกสิบห้า คู่กับ Apple Device หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่กำลังตัดสินใจซื้อ Microsoft Office เอามาใช้ใน Mac หรือว่า iPad และสำหรับใครที่กำลังตัดสินใจที่จะซื้อ Apple Device ในช่วงนี้ เอามาใช้กับ MacBook iPad iMac ก็แนะนำให้ซื้อ Microsoft สามร้อยหกสิบห้า ไปด้วยเลย เพราะยังไงก็ได้ใช้อยู่แล้ว แถมเขาลดเพิ่มอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ยังไงก็คุ้มแน่นอน ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดโปรโมชั่นดีๆ จาก Studio เซเว่น สำหรับวันนี้กันไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย